เจ้าคลิปนี้ที่เป็นกระแสมันเริ่มต้นมาจากคนที่โพสต์ใน TikTok ก่อนนะครับ โดยโพสต์ถามชาว TikTok ว่ามีใครรู้จักไหมครับว่านี่มันคือตัวอะไร บังเอิญมีคนรู้จักจริง ๆ ด้วยครับเนี่ยครับคลิปนี้ครับตัวดำๆนี่ครับเหมือนจะสตัฟฟ์ไว้ คือคนที่มาตอบครับเขาไม่ได้แค่รู้จักนะครับ คือเขามีครอบครองเลยครับ แล้วเขาบอกว่านี่มันคือนกครุฑคือเขาบอกว่ามันจะหายากครับถ้าจะอยู่ในป่าก็แบบในป่าเทพนิยายในป่าหิมพานต์คือเขาว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยหรือชาวพม่านะครับเวลาที่เขาเข้าป่านะครับเขาก็จะพกของพวกเนี้ยบูชาเงี้ยเอาไว้ป้องกันตัวป้องกันภัยป้องกันภูตผีปีศาจเขาบอกว่าตัวที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันคือนกครุฑจริง แต่เวลาที่เขาอยู่ในภพของเขานะครับในเมืองของเขาเหมือนในป่าหิมพานต์ของเขาเนี่ยเขาจะตัวใหญ่มากใหญ่ประมาณเหมือนพระยาครุฑที่เราเห็นนะครับแต่เวลาที่เขาอยู่เมืองมนุษย์เนี่ยเขาจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับสามารถย่อตัวเองให้ตัวเล็กได้เหมือนที่เห็นนะครับใครที่มีบุญบารมีต่างๆ ก็อาจจะมองเห็นได้ แล้วแต่ความเชื่อนะครับเนี่ยครับตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเขาเป็นเจ้าของนะครับเขาบูชาไว้ประมาณ 9 ตัวครับเขาบอกว่าตัวที่อยู่ในคลิป TikTok เนี่ยครับมันเป็นนกครุฑจริง แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน จากตามรายงานข่าวนะครับพี่แกนะครับได้มอบนกเนี่ยให้กับนักข่าวเพื่อไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอาจารย์ออสจะตอบว่าเป็นอะไร
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ